ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม ana anan นะคะ ที่นี่สวยมากเลยค่ะ มาถึงก็ให้ป๊าป๊ามาลองเล่นสไลเดอร์เป็นคนแรกเลยค่ะ รอบสอง คว่ำ
เพื่อนๆคะมาดูหมาม่ากับโคซองนะคะ เลื่อนปืดลงมาเลยนะคะ
รอบนี้น้องกับมาม่าคว่ำค่ะ ที่นี่มีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนชิลชิลมาต่อกันที่ร้านอาหาร Papa Beach กันนะคะ มีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ มีลานสเก็ตด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสเก็ตต้องเตรียมมาเองนะคะ โดยรวมถึงว่าดีให้สิบคะแนนค่ะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะคะ